สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง โฟร์ ดับเบิลยู Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว สี่ ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นทาง แอลซีเคเบิ้ลทีวี เชียงใหม่ช่อง สิบเก้า แห่งนี้ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ จังหวัดเชียงใหม่มอบนโยบายในการประชุมเชิงปฏิบัติการแนวทางการจัดตั้งศูนย์ปรองดองระดับท้องถิ่นค่ะ ที่ห้องประชุมโรงแรมเชียงใหม่ออคิดนายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นประธานในการมอบนโยบายในการประชุมเชิงปฏิบัติการแนวทางการจัดตั้งศูนย์ปรองดองระดับท้องถิ่นโดยมอบนโยบายให้กับหัวหน้าส่วนราชการระดับท้องถิ่นในการขับเคลื่อนภารกิจของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ในการส่งเสริมความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์รวมไปถึงแนวทางในการดำเนินงานของศูนย์ปรองดองสมานฉันท์ระดับท้องถิ่นเสริมสร้างบรรยากาศความปรองดองสมานฉันท์ให้หน่วยงานส่วนราชการและองค์กรที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งเพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคีความปรองดองสมานฉันท์และคืนความสุขให้แก่คนในชาติอย่างยั่งยืน พลตำรวจตรีดำรงศักดิ์กิติประภัสได้สุ่มตรวจปัสสาวะตำรวจทั้งจังหวัดเชียงใหม่ในโครงการตำรวจสีขาวค่ะ พลตำรวจตรีดำรงศักดิ์กิติประภัสรักษาราชการแทนบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ได้เรียกสุ่มกำลังพลตำรวจจาก สามสิบเจ็ด โรงพัก ยี่สิบห้า อำเภอเข้ามารับการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในโครงการตำรวจสีขาวเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของคสช.ให้ทำความสะอาดบ้านของตนเองก่อนที่จะดำเนินการปราบปรามยาเสพติดการสุ่มตรวจปัสสาวะตำรวจทั้งจังหวัดเกือบ สี่พัน นายในวันนี้เพื่อหาสารเสพติดและเป็นการป้องกันข้าราชการตำรวจไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีกับองค์กรและยังเป็นการเอ็กซเรย์ซ้ำซึ่งเบื้องต้นไม่พบว่ามีสารเสพติดแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามพลตำรวจตรีดำรงศักดิ์กิติประภัสรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ยังได้กล่าวอีกว่าขณะนี้มีการตรวจพบข้อมูลในเชิงลึกว่ามีข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อยในพื้นที่ห่างไกล ที่ติดกับแนวชายแดนจำนวนหนึ่งเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นผู้ค้าหรือผู้สนับสนุนหากมีหลักฐานชัดเจนก็จะดำเนินคดีอย่างเฉียบขาดเพื่อไม่ให้เป็นแบบอย่างและหากประชาชนมีข้อมูลสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่หมายเลขโทรด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งเจ้าหน้าที่จะเก็บข้อมูลเป็นความลับหากไม่มีหลักฐานก็จะลงโทษทางวินัยโดยให้โยกย้ายออกนอกพื้นที่แต่ก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย เจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารเชียงใหม่ได้สนธิกำลังกวาดล้างอบายมุขอาวุธและยาเสพติด ที่ลานหน้าอนุสาวรีย์สามกษัตริย์พลตำรวจโทวันชัยถนัดกิจผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจรักษาการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคห้าพลตรีสรายุทธรังสีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามนายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมกันปล่อยแถวกำลังพลทุกภาคส่วนประกอบไปด้วยทหารตำรวจตำรวจตระเวนชายแดนสารวัตรทหารและฝ่ายปกครองจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คนออกระดมกวาดล้างอาชญากรรมเช่นอาวุธปืนยาเสพติดการพนันฟุตบอลและอบายมุขต่างๆทั่วเมืองเชียงใหม่ ตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของคสช.และเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพรักษาความปลอดภัยให้กับชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา เจ็ด วัน ข่าวท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ แอล ซี Cable ที วี เชียงใหม่ช่อง สิบเก้า สนับสนุนโดย เครื่องสำอาง โฟร์ ดับเบิลยู Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว สี่ ขั้นตอน และเมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกินและยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ สองผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี ท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่นของเราได้ทาง แอล ซี Cable ที วี เชียงใหม่ช่อง สิบเก้า แห่งนี้ ทุกวันเวลานี้นะคะ และสามารถติดตามย้อนหลังได้ทาง Facebook slash แอล ซี เชียงใหม่ วันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ